ผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของช่วงนี้เนาะก็เวลามันงวดเข้ามาทุกทีแล้วเหลืออีกประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ยนะคะก็ใกล้จะถึงวันเลือกตั้งดังนั้นพรรคการเมืองต่างๆต้องเร่งลงพื้นที่หาเสียงก็จะเน้นเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์คือพื้นที่ที่แบบทำอีกนิดนึงก็มีโอกาสชนะนะคะก็จะได้ทำเวลาได้ทันในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้โดยพบว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพรรคการเมืองส่วนใหญ่เลือกที่จะใช้วิธีการหาเสียงแบบคู่ขนานระหว่างพื้นที่กรุงเทพกับต่างจังหวัดค่ะ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพรรคเพื่อไทยเดินสายลงพื้นที่หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือค่ะโดยเปิดเวทีปราศัยที่ตลาดนัดคลองถมห้างฉัตรอำเภอเมืองจังหวัดลำปางงานนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยได้ร่วมปราศัยผ่านระบบซูมเข้ามานะคะเนื่องจากอยู่ในช่วงใกล้คลอดขณะที่นายเศรษฐาทวีสินอีกหนึ่งแคนดิเดตนายกของพรรคตอกย้ำถึงความจำเป็นของนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วภายใน 6 เดือน แต่ประเด็นนี้กกต.เขาขอให้ชี้แจงไงนะว่ามันทำยังไงมันผิดกฎหมายหรือเปล่าซึ่งทีมเศรษฐกิจของพรรคเตรียมส่งหนังสือชี้แจงกกต.ถึงนโยบายนี้ค่ะ
เรามีเวลา 6 เดือนครับ 6 เดือนนี่ผมว่าเพียงพอ 6 เดือนนี่เป็นเวลาที่ ลูกหลานเราที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดในเมืองใหญ่ๆก็น่าจะกลับมาที่ประเทศไทยได้ก็น่าจะกลับมาที่ลำปางได้ก็น่าจะกลับมาใช้จ่ายเงินได้ตรงนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนทำให้ชุมชนที่พี่น้องอยู่นี่เจริญขึ้นมาไม่จำเป็นต้องไปที่เชียงใหม่หรือหาดใหญ่หรือภูเก็ต หรือแม้กระทั่งกรุงเทพมหานครก็ตามทีเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจชุมชนเราจะใหญ่โตแล้วก็จะเติบโตขึ้นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อกำหนดไว้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามทีผมคิดว่า 10,000 บาทเป็นเงินที่จำนวนมากพอที่พี่น้อง ของเราจะสามารถตั้งตัวได้ชอบไหมครับ เอาไหมครับ
ส่วนทีมกรุงเทพพรรคเพื่อไทยวันนี้ลงพื้นที่วัดซิกถนนพาหุรัตน์ค่ะเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และหาเสียงให้กับผู้สมัครของพรรคโดยมีนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีนำทีมด้วยตัวเองค่ะ ด้านนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกอีกคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยถูกนำตัวบินด่วนจากจังหวัดน่านเข้ากรุงเทพเพื่อรักษาตัวค่ะหลังจากแพทย์ตรวจพบก้อนเลือดแห้ง2ก้อนในสมองไปแตะเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำและการทรงตัวซึ่งล่าสุดเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชแล้วนะคะโดยมีรายงานว่านายชัยเกษมยังสามารถสื่อสารพูดคุยกับครอบครัวได้ตามปกติค่ะ ส่วนพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคขึ้นเหนือไปปราศัยหาเสียงที่สนามกีฬาตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโชว์อู้กำเมืองผสมภาษากลาง นำเสนอนโยบายด้านสาธารณสุขค่ะแล้วก็ย้ำสโลแกนหาเสียงของพรรคอู้แล้วยะ
ผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้แจ้ง ให้ท่านปลัดกระทรวง
อ้าวแปลว่าอะไรฮะ
พูดแล้วทำใช่ไหมคุณเชื้อสาร
สาธารณสุข ท่านอบ
อ๋อ
เป็นภาษาเหนือไงแล้วก็เห็นว่าการแก้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ย
จ. จังหวัดเชียงรายได้เตรียมตัวให้การดูแลในเรื่องของสุขภาพ
มาตรการเนี่ยต้องเด็ดขาด รวมถึงกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
ของพ่อแม่พี่น้องอย่างเต็มที่ มีปัญหาไปที่โรงพยาบาลพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอเจียงไฮ้ ที่ฮักขนาดของผมครับ ขอความกรุณาพ่อแม่พี่น้อง เลือกพรรคภูมิใจไทยของเฮาครับถือว่ามาใจของผมนะครับของหมู่เฮาครับพรรคภูมิใจไทยเป็นของหมู่เฮาชาวเจียงไฮ้ทุกคนครับ เรื่องฝุ่นอย่างนี้ผมจะไปบอกประเทศเพื่อนบ้านที่มันเผาข้าวโพดเผานู่นเผานี่แล้วทำให้เราเดือดร้อนเนี่ยถ้ามึงยังเผาอีกบ่ต้องขายสินค้ามาที่เมืองไทยแม้แต่ฝักเดียวครับ ผมบอกให้บอกฮื้อนะครับให้ข้าวโพดเหล่านี้ที่มันเกิดจากการเผาป่าเข้ามาในประเทศไทยต้องใช้ไม้แรงครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคไทยสร้างไทยกันบ้างครับไปหาเสียงที่สกลนคร งานนี้ครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคถึงขั้นหลั่งน้ำตากลางเวทีเลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามีคนแห่ไปฟังนับหมื่นคนแล้วก็มีการตะโกนเชียร์ด้วยว่าอยากให้เป็นนายกของคนอีสานครับก่อนที่จะเน้นย้ำให้พรรคเนี่ยเป็นทางเลือกใหม่ทางรอดประเทศไทยที่จะนำพาให้หลุดพ้นสงครามการเมืองสองขั้วครับ นี่ครับแล้วก็เป็นบรรยากาศระหว่างที่พรรคชาติไทยพัฒนานายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคพร้อมกับคุณหญิงแจ่มใสศิลปะอาชาและพี่สาวขึ้นรถแห่ตระเวนหาเสียงพร้อมผู้สมัครใน5อำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรีครับโดยย้ำนโยบายสานต่อโครงการต่างๆเพื่อให้เกิดการพัฒนาจังหวัดอย่างต่อเนื่องพร้อมกับขอให้ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเลือกพรรคและก็ขอให้จำโลโก้พรรคและเบอร์ผู้สมัครเพื่อป้องกันความสับสนครับ
เอ้าขอเสียงแปดริ้วหน่อยครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่มาต้อนรับกันอย่างอบอุ่นนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวผมอยากจะเริ่มก่อน
นี่เป็นบรรยากาศของพรรคก้าวไกลนะครับ ได้เปิดเวทีปราศรัยย่อยที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก็นำเสนอนโยบายการปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็น 450 บาท และให้ปรับขึ้นอัตโนมัติทุกปี รวมทั้งสวัสดิการสังคมให้พ่อแม่ในการเลี้ยงดูบุตร 1,200 บาท ทุกคนทุกเดือนด้วยนะครับ
ค่ะ
ก่อนจะขอคะแนนชาว8ริ้วกาก้าวไกล
เอ้าขอเสียงแปดริ้วหน่อยครับ
ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมนะครับ
ส่วนพรรคพลังประชารัฐบ้างนะคะ เปิดเวทีปราศัยใหญ่ในจังหวัดปทุมธานีค่ะ แต่หัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ได้มาร่วมเวทีด้วยนะคะ ช่วงหลังเนี่ยก็ปรับแผนเอามันมีเทคโนโลยีเนี่ยก็วิดีโอคอลมาแทนนะสะดวกดีนะคะทางแกนนำพรรคทั้งคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์คุณสกลทีพัทยกุลก็ย้ำนโยบายพรรคว่าต้องทำได้จริง
อืม อา ครับ
โดยเฉพาะการแก้ปัญหาปากท้องค่ะ ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาตินำโดยนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคนะคะ ขอคะแนนเสียงกับผู้สมัคร กับบรรดาประชาชนนะขอคะแนนให้กับผู้สมัครสสกรุงเทพในพื้นที่วังทองหลางบางกะปิลาดพร้าวคันนายาวค่ะเรียกได้ว่าเขาไปแบบคือถึงหน้าบ้านเลยเอาแบบ
เคาะประตู
อา
หลังต่อหลังเลย
อย่างเงี้ยเลยเหรอ
ครับ
คือเคาะประตูกันแบบใกล้ชิดเลยนะคะแล้วก็จัดคิวเดินสายปราศัยให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้พบปะประชาชนแบบใกล้ชิดด้วยค่ะ